กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนชาวช่อง YouTube kanyakorn ยี่สิบเก้า เด้อค่ะ มื้อนี้ยายกรสิพาพี่น้องมาเก็บใบแมงลักนะคะ ไปถนอมไว้กินนานๆ แบบวิธีใหม่นะคะ ที่ยายกรก็ไม่เคยทำนะ จะเป็นวิธีใดนั้นแล้วเก็บใบแมงลักแล้วยายกรจะพาเพื่อนๆ เอาไปทำนะคะ ไปอัดแข็งไว้กินเป็นปีเลยค่ะ ใบแมงลักยายกรมีเยอะต้องหาวิธีถนอม ให้มันได้กินทั้งปีเลยนะคะเพื่อนๆ อ่า ขอเก็บใบแมงลักก่อนนะคะ พามารู้จักวิธีเก็บใบแมงลักแมงลักสูตรใหม่กันนะคะ พี่น้องลวกนะคะ ต้มหม้อให้เดือดนะคะ ทิ้งใบแมงลักลงไปทันทีนะคะ เสร็จแล้วเอาขึ้นมาแช่น้ำแข็งนอกน้ำเย็นค่ะ บาดนี่กะเอาไปอัดแข็ง เอาไปอัดแข็ง
เดือดแล้ว เออลงไปหมดเลยรีทีเดียวอย่าต้มนาน
นะคะ ไม่ให้หม้อเดือดเหรอ
เดือดแล้ว
เอาเหรอ
เอาเดือดเดือดแล้วก็ลง
โอเค
อืม
วิธีนี้จะทำให้ใบแมงลักเราไม่กรอบไม่ขาดยุ่ยเวลาที่เราออกมาแกงนั่นเองนะคะ แต่ความหอมยังคงเหมือนเดิมค่ะ หอมยังคือเก่าเด้อค่ะเด้อ แล้วก็บ่บ่ดำ ขอไอ้ที่ปั้นแล้วสิ บ่ดำเด้อค่ะเด้อ อันนี้คือเฮ็ดออกมาแล้วสิได้ อ่า สีประมาณนี้เด้อพี่น้องนี่ค่ะ เฮาเฮ็ดอันละพ่อพ่อแกงนะคะ
แล้วก็น็อกน้ำเย็น
นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เอาไปอัดแข็งเด้อค่ะมานี่เด้อ ได้สูตรไหมแล้วเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ ใส่ถุงไปอัดแข็งค่ะ อันนี้ก็คือวิธีใหม่ ไปดูตอนแพ็คนะคะ ค่ะ แพ็คเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็ไปอัดแข็งเลยนะจ๊ะ ได้ประมาณนี้แหละค่ะ ค่ะ
ไม่รู้ได้ไงก็ตั้งไว้นี่ตั้งนานแล้ว
เสร็จแล้วค่ะเอาไปอัดแข็ง อ่ะ
ก็ซื้อมาให้
ไปค่ะ เอาไปอัดแข็งเลย อ่ะ เอามาอัดแข็งพี่น้อง เบ้ย มีเบิดซุแนวบาดทีนี้แน่นี่ เอาเรียบร้อยแล้วค่ะ หนึ่งปีไม่มีปัญหากับผักอีตูไปแล้วเด้อค่ะ จากลาไปแล้วสำหรับเคล็ดลับลับดีๆมาฝากกัน บ๊ายบายจ้า